ใครที่มีปัญหาสายตาแต่ยังไม่พร้อมที่จะตัดแว่นในราคาหลักพันนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูคลิปนี้นะ แว่นตัวนี้จะเป็นทางเลือกให้ทุกคนได้ และแว่นตัวนี้เขาเป็นทั้งแว่นสายตาและแว่นกันแดดในอันเดียวกันนะครับ มีทั้งค่าสายตาสั้น สายตายาวและสายตาปกติ ใครที่มีค่าสายตาสามารถเลือกให้ตรงกับค่าสายตาของตัวเองได้เลยนะครับ และที่สำคัญเลนส์ตัวนี้นะครับเขาจะเป็นเลนส์ออโต้นะฮะจะเปลี่ยนสีได้เมื่อออกแดด เดี๋ยวจุ๊บไปสาธิตกลางแดดให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปลองออกแดดให้ดูกันนะครับ สังเกตดูว่าตอนเราอยู่ในที่ร่มตอนนี้นะครับ เห็นไหมแว่นตัวนี้เลนส์ตัวนี้จะเป็นเลนส์ใสนะครับ เดี๋ยวพอเราออกแดดเนี้ยเลนส์ตัวนี้จะเปลี่ยนสีอัตโนมัติเลยนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าเลนส์ออโต้นะ เดี๋ยวจะออกแดดให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวนะสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะออกแดดให้ดูเลย นี่ นะครับ ตัวเลนส์ตัวนี้นะฮะจะเป็นเลนส์ออโต้นะครับ จะเปลี่ยนสีเมื่อเราออกแดดนะครับ เห็นไหมสีจะค่อยๆเข้มขึ้นนะครับ สีจะค่อยๆเข้มขึ้นเห็นไหมฮะ เดี๋ยวโดนแดดให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ไม่ถึงครึ่งนาทีนะครับ ตัวเลนส์ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีชา สามารถกันรังสี UV 400 ได้นะครับ สามารถกรองแสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมจากหน้าจอมือถือได้ เห็นไหมครับ เลนส์ตัวนี้เห็นไหมเปลี่ยนสีแล้ว เห็นไหมฮะ เปลี่ยนสีเป็นกันแดดอัตโนมัติแล้วนะครับ เมื่อเราออกแดดเห็นไหมฮะ นะครับ ใครที่มีปัญหาสายตานะครับ และยังไม่พร้อมที่จะตัดแว่นในราคาหลักพันนะครับ จุ๊บอยากจะให้แว่นหลักร้อยตัวนี้นะครับ เป็นทางเลือกให้ทุกคนก่อนนะครับ ใครสนใจนะ จุ๊บทิ้งพิกัดร้านไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ สามารถกดเข้าไปดูกันก่อนได้เลย